และตอนนี้เรามาออกเดินทางจากสตูดิโอทีวีของเราในระยองไปที่VPRO Car Washใน Nikhom PhatthanaVideo เพื่อดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่นั่นเนื่องในโอกาสครบรอบ1 ปี
สวัสดีค่ะ
VPRO Car Wash ขอเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับ ร่วมฉลองครบรอบเปิดร้าน 1 ปีครับ ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ครับ ท่านลูกค้าที่จะมาล้างรถใน VPRO Car Wash ในวันดังกล่าวได้ในเวลา ตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกาครับ VPRO Car Wash ร่วมกับมูลนิธิสยามระยองนะครับ จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าที่มาล้างรถในวันดังกล่าวนะครับ
ค่ะทางเราก็มีทั้งอาหารแล้วก็อาหารคาวหวานแล้วก็เครื่องดื่มไว้รับรองลูกค้าทุกๆท่านนะคะส่วนที่โปรแกรมของวันนั้นคือล้างรถภายนอกให้ฟรีทุกท่านค่ะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการล้างสีดูดฝุ่นภายในก็เชิญร่วมกันบริจาคให้มูลนิธิสยามระยองนะคะเริ่มต้น100บาทค่ะ หรือว่าจะบริจาคมากกว่านั้นก็ได้ค่ะมูลนิธิตังค์ทุกบาททุกสตางค์ของวันนั้นเรามอบให้มูลนิธิทั้งหมดค่ะ
ก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมของทาง VPRO Car Wash ด้วยนะครับ มาทำบุญกันเยอะๆนะครับ